การฟังธรรมะ ก็คือการ ปฏิบัติ ตัวเอง ฟังธรรมะไปด้วย ภาวนาไปด้วย มีสติ คอยระวังจิตใจ ที่มันคิดนึกปรุงแต่งออกไปข้างนอก มันคิดอะไรก็ให้รู้เท่าทันมันไป การฟังธรรมะจึงเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับจิตใจของเรา ปกติจิตใจของคนธรรมดาคนปกติทั่วไป ก็มีแต่ ความว้าวุ่นขุ่นมัว ความคิดนึกปรุงแต่งไปใน ทางที่ไม่ดีหลงไปตามกิเลสและอารมณ์ จนให้เกิดความทุกข์ เกิด โทษขึ้นมาแก่จิตใจของเรา ในแต่ละวันแต่เวลาก็ไม่มีความสุขความสบายอะไรสักอย่างหนึ่ง มีแต่ความทุกข์อยู่ ฉะนั้นแล้วเราต้อง ได้ยินได้ฟังธรรมะ ได้ฟังธรรมะเพื่อจะ ไปปฏิบัติตัวเองชำระจิตใจของตัวเอง ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ได้ การปฏิบัติธรรม จำเป็นต่อจิตใจจำเป็นต่อตัวเรา เพราะว่าทุกคนเกิดมา ก็ต้อง สักวันหนึ่งก็ต้องแปรปรวนและแตกสลายดับไปในที่สุด เกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็ สลายไปในที่สุด อันนี้คือสัจธรรม ความเป็นจริงนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่าน รู้ความเป็นจริง ท่านเข้าใจความเป็นจริงของโลกของชีวิต เป็นผู้รู้เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง รู้แล้วเป็นผู้รู้โลกวิทูแล้วก็มาสอนเรามาบอกต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เพื่อจะให้ เดินตามแนวทาง คำสอนของ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จนไปถึงความพ้นทุกข์นั้นได้ ตั้งแต่เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา แต่เป้าหมายสูงสุด ของพระพุทธศาสนา ก็คือความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง เราจะทำอย่างไร จึงจะพ้นทุกข์ได้ การที่จะพ้นทุกข์ได้นั้นก็ต้อง มาเรียนรู้ทุกข์ คำว่าทุกข์นี้ คืออะไร ทุกข์ก็คือกายกับใจเรา มาเรียนรู้โลกนั่นเอง โลกโดยตรงโลกโดยอ้อม โลกโดยตรงก็คือ โลกคือหมู่สัตว์ โลกโดยอ้อมก็คือ โลกคือแผ่นดินที่อยู่อาศัย นี่ท่านพูดไว้สองใน มีทั้งโลกหมู่สัตว์มีทั้งโลกแผ่นดินที่อาศัยรวมแล้วก็คือโลกนั่นเอง ให้เรามีสติฝึกสติให้มาเรียนรู้โลกมาเรียนรู้ชีวิตนี้ ให้เห็นตามความเป็นจริง เรียกว่าทุกข์นั่นเอง อย่างเราทำวัดเช้าเราได้สวด คำว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ก็คือ ขันธ์ทั้งห้านี้คือตัวทุกข์รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ อันนี้คือตัวทุกข์เราก็มาเรียนรู้ความเป็นจริงของมัน ถ้าเราเข้าใจความจริงเราจะพ้นจากทุกข์ได้ รูป มีความเปลี่ยนแปลงและแตกสลายดับไป อย่างรูปเรารูปเขาเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็แตกสลายแปรปรวนเดี๋ยวก็เป็นไข้ไข้เป็นหวัดไป นี่คือความจริงของรูปมันไม่มีความไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา เวทนา แปลว่าความสุข ความทุกข์ความเฉยเฉย ไม่ว่าความสุขความทุกข์และเฉยเฉยนี้ ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันความสุขก็อยู่ไม่นาน ก็ต้องแปรปรวนและแตกสลายดับไป ความทุกข์ก็เหมือนกันความเฉยเฉยก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเลย เกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วระยะแล้วก็ดับไป นี่เรื่องของเวทนา สัญญา ความจำได้หมายรู้ จำทุกสิ่งทุกอย่างจำอะไรได้ทั้งหมด แต่ก็มีวันหลงลืมได้ นี่คือความจริงของมันว่าไม่ใช่ว่าเราจะจำได้ตลอด มันก็ต้องมีหลงมีลืมบ้างเพราะสัญญาอนิจจาสัญญาอนัตตา สังขาร แปลว่าความปรุงแต่ง ปรุงดีปรุงชั่ว ปรุงทุกสิ่งทุกอย่าง ปรุงขึ้นมา ถ้าเราเห็นความเป็นจริง ว่าจิตตสังขารนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่เขา บังคับไม่ได้ บังคับที่จะให้มันคิดนึกปรุงแต่งก็บังคับไม่ได้ มันจะคิดก็เรื่องของมัน มันคิดอะไรก็เรื่องของมัน แต่เราคอยมีสติตามระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา มาเรียนรู้มันว่า สังขารความคิดนึกปรุงแต่งนี้มันก็ไม่เที่ยง มันคิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องดับไป คิดขึ้นมาก็ต้องดับไป ไม่คิดแล้วจะมาตั้งอยู่มันก็แน่นหน้าอกเราตาย ไม่ใช่ มันคิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องดับไป มันปรุงมาก็ดับไป ปรุงมาก็ดับไป หน้าที่เราเรียนรู้มัน เรียนรู้ความจริงของมัน นี่คือเรื่องของสังขาร ต่อไปวิญญาณ ความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ไม่ว่ารับรู้อะไร ก็รับรู้ได้ อย่างตาไปกระทบรูปก็รับรู้ได้ นี่ก็คือความจริง รับรู้แล้วจิตใจเราเป็นยังไง รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในเรื่องเรื่องเรื่องของขันธ์ห้า เป็นเรื่องของขันธ์ห้า เรามาเรียนรู้ขันธ์ห้า มาเรียนรู้ทุกข์ ให้เห็นให้เป็นตามความเป็นจริง ด้วยสติด้วยปัญญา ถ้าเรามีสติปัญญาแก่กล้า มีสติปัญญาเป็นอัตโนมัติแล้ว เราก็จะค่อยเข้าใจไปเรื่อยๆ ว่าร่างกายจิตใจนี้ก็ไม่มีเราไม่มีเขาอะไรเลย เป็นเพียงแค่ธาตุเท่านั้นเอง สักวันหนึ่งธาตุนี้ก็ต้องแตกดับไปในที่สุด ไม่มีเราไม่มีเขาบังคับไม่ได้ทั้งสิ้น ยอมรับความเป็นจริงได้ก็จะไม่ทุกข์ ทุกข์ก็ทุกข์น้อย ถ้าถึงจะทุกข์อยู่ นี่คือความเป็นจริงของมัน ให้มาเรียนรู้ความเป็นจริงอย่างนี้ ออกมาเรียนรู้มัน ตื่นตัวขึ้นมาให้ได้ เราอย่าหลงจมอยู่กับความทุกข์ เราเกิดมาทั้งทีเราทุกข์มาตลอด เกิดมาก็ทุกข์มาเลย ทำไมเราจึงจะอยู่กับความทุกข์นั้นตลอดล่ะ เราทำไมไม่ตื่นตัวขึ้นมาเรียนรู้ความเป็นจริง เรียนรู้ความเป็นจริงของโลกนี่ ของชีวิตนี่ ด้วยสติด้วยปัญญา ถ้าเราเรียนรู้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้ว ด้วยปัญญาญาณแล้ว ความทุกข์เราจะหมดไปได้ เพราะอาศัยสติปัญญา เข้าใจแจ้ง เป็นพุทโธขึ้นมา เพราะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต ไม่ติดอยู่ในโลก ไม่ติดอะไรทั้งสิ้น ดีชั่วก็ไม่ติด ไม่ได้ก่อกรรมทำบาปอะไร แต่ดีก็ไม่ติด ชั่วก็ไม่ติด กายใจโลกก็ยอมรับได้ตามความเป็นจริงว่า มันเกิดขึ้นมาก็ต้องแปรปรวนและแตกสลายดับไปในที่สุด สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นบังคับไม่ได้ก็คืออนัตตา นี่ความจริงของมัน เรียนรู้ไปค่อยฝึกค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆในชีวิตที่เหลืออยู่นี่แหละเราไม่รู้ว่าเราจะ ตายตอนไหนในปัจจุบันนี้พยายามเรียนรู้ไปในชีวิตประจำวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเรียนรู้ไป นะ ไม่ใช่เสียเวลาเปล่า เอาเวลามารู้สึกตัวนะทำงานทำการก็รู้สึกได้ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดก็เรียนรู้ได้ปฏิบัติได้การปฏิบัติธรรมก็คือการเรียนรู้กายใจนั่นเองการปฏิบัติกายใจให้เห็นให้เป็นตามความเป็นจริงนั่นเอง นะไม่ใช่การปฏิบัติธรรมเพื่อดีเพื่อวิเศษอะไรทั้งสิ้น ความดีความวิเศษนั้นมันยังตายได้อยู่ แต่ความจริงคือสัจธรรมนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ตาย นะสัจจะอมตัง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เรามาเรียนรู้เพื่อจะให้เข้าใจความเป็นจริงถ้าเรายอมรับความเป็นจริงได้แล้ว จิตใจเราก็ประจักษ์ชัดแจ้งด้วย สติด้วยปัญญาเป็นปัจจัตตังเป็นสันทิฏฐิโก เข้าใจแจ้งแล้วไม่ติดไม่อยู่ในโลกแล้วพ้นโลกแล้วพ้นจากขันธ์ห้าแล้วยอมรับความเป็นจริงได้ไม่ว่ามันจะแก่จะเจ็บจะตายก็ไม่ได้หวั่นไหวตายก็ ตายไปสิร่างกายมันจะตายจะแตกจะดับแต่ใจเราพ้นทุกข์ไปแล้ว ความพ้นทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นเองความทุกข์ก็ไม่มี นี่แหละ เราปฏิบัติมาเพื่อจะให้ไปสู่จุดนั้นให้ได้ คือยอมรับความเป็นจริงอย่างแจ่มแจ้งได้ ความทุกข์ก็จะหมดไปจากจิตใจของเราการเกิดการตายก็ไม่มี เพราะว่าเราไม่ได้หลงตามกิเลสและอารมณ์เข้าใจความเป็นจริง ความ เอ่อความเกิด ก็เพราะอาศัยอวิชชา อวิชชาเป็นต้นเหตุ อวิชชาแปลว่าอะไรอวิชชาแปลว่าความไม่รู้จริง แปลว่าความไม่รู้จริงของโลกของชีวิตของขันธ์ห้านี่แหละ ถ้าเรารู้จริงด้วยสติด้วยปัญญาญาณอย่างแจ่มแจ้งแล้วการเกิดการตายเราจะมีอยู่มาจากที่ไหนมันรู้แจ้งแล้วมันจะเกิดที่ไหนอีกมันหมดที่เกิด นะ พ้นไปแล้วมันจะเกิดอีกทำไมเพราะรู้อย่างแจ่มแจ้งนะ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังเรื่อยไปอวิชชาทำให้เกิดสังขารสังขารทำให้เกิดวิญญาณเรื่อยไปแต่ถ้าเรามีวิชาตัวเดียวมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงด้วยการฝึกการปฏิบัติของเรานี้ เรียนรู้เห็นยอมรับความเป็นจริงได้แล้วมีวิชาเต็มตัวแล้วมีปัญญาแก่กล้าแล้วตัดอวิชชาขาดทันที นะ พออวิชชาไม่มีการเกิดมันก็ไม่มีการเกิดเพราะอาศัยอวิชชาเท่านั้น อวิชชาแปลว่าความไม่รู้แล้ววิชชาก็แปลว่าความรู้ความรู้แจ้งเห็นจริงด้วยปัญญานั่นเอง นั่นแหละถ้าเรามีวิชาแจ้งแล้วอย่างแจ่มแจ้งแล้วการเกิดการตายก็ไม่มีไม่ติดอะไรทั้งสิ้น อยู่ในโลกในชีวิตเราก็ไม่ติดอยู่ไปก็อยู่สักแต่ว่าอยู่ไปเลี้ยงดูมันไปร่างกายถึงจะแตกจะดับเราก็ไม่ได้หวั่นไหวยอมรับความเป็นจริงได้ นะ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ทุกข์ถึงจะแก่จะเจ็บตายก็ไม่ได้ทุกข์เพราะยอมรับ ความเป็นจริงของโลกของชีวิตได้นี่แหละเรียกว่าอริยสัจคือสัจธรรมนั่นเอง เรียนรู้ปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้เข้าใจอริยสัจนั่นเอง อริยสัจ แปลว่าความจริงอันประเสริฐสัจจะแปลว่าความจริงอริยะแปลว่าประเสริฐ ก็คืออริยสัจสี่ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค มันให้เข้าใจทุกข์นั่นเองเรียนรู้ทุกข์เพื่อจะให้เข้าใจทุกข์ถ้าเข้าใจทุกข์แล้วอย่างแจ่มแจ้งแล้ว เราก็หายสงสัยในจิตในใจเราว่าเราจะเกิดจะตายอีกกี่ภพกี่ชาติเราจะเกิดอีกไหมเราก็รู้ประจักษ์ชัดแจ้งอยู่ที่จิตที่ใจนั่นแหละ เป็นปัจจตังเป็นสันทิฏฐิโกนะนี่แหละ คือ เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนามาพ้นยุติมาพ้นทุกข์อยู่ตรงนี้ยุติกันอยู่ตรงนี้ ยุติเพราะมีวิชามีปัญญาอย่างสมบูรณ์มีสติมีสมาธิมีปัญญาสมบูรณ์ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอย่างแจ่มแจ้งนะ นั่นแหละให้เราพิจารณา พยายามฝึกปฏิบัติไปตื่นตัวขึ้นมาให้ได้ด้วยสติ ถ้าไม่มีสติเราจะไม่สามารถเรียนรู้ความเป็นจริงได้เลยสติจึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะถ้ามีสติเราก็จะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเห็นจิตใจที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเห็นโลกที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เนี่ยเห็นความจริงของมันเราก็จะสามารถเรียนรู้ได้เพราะมีความระลึกได้มีสติอยู่กับตัวมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวตลอด นะถ้าเราเผลอทั้งวันล่ะ เราจะไม่สามารถเรียนรู้ความเป็นจริงได้เลยเพราะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จึงอาศัยการฝึกสติให้เป็นอัตโนมัตินะก็ค่อยเรียนรู้ความจริงไปเรื่อยๆนะ เรายังมีชีวิตอยู่ยังลมหายใจยังมีอยู่ก็เรียนรู้ไปอย่าให้ขาดทุนแต่ละวันแต่ละคืน วันคืนล่วงเลยผ่านไปมีคุณค่าแค่ไหน อยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละ ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย นะ นี่แหละให้เราพิจารณานะวันนี้ก็ พูดธรรมะก็เอาเพียงแค่นั้นแหละนะ ให้พิจารณาดู